สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาสะพานมือ ที่ Bana hills ค่ะ เวียดนามนะคะ การขึ้น Bana hills เนี่ยเราก็ต้องนั่งกระเช้าขึ้นมาค่ะ กระเช้าเนี้ยมีความยาวที่สุดในโลกในประเภท non-stop มีความยาวถึง ห้าพันแปดร้อยหนึ่ง เมตรค่ะ อันนี้บรรยากาศเมื่อขึ้นมาแล้วนะคะ ก็สวยงามแบบนี้เลยค่ะ การตกแต่งได้สวยงาม บรรยากาศเหมือนมายุโรป อากาศเย็นสบาย ตอนกลางวันเนี่ยอากาศประมาณ สิบสี่ถึงยี่สิบ องศา ส่วนถ้าตอนกลางคืนนี่ สิบสองถึงสิบสี่ องศาค่ะ บรรยากาศงดงามจริงๆ อันนี้ส่วนกลางนะคะ ตรง Sun World เป็นโถงกลางของที่นี่เลยค่ะ เหมือนจุดนัดพบ บรรยากาศตึกอาคารสไตล์ยุโรปนะคะ งดงามจริงๆ โซนต่างๆเขาก็จะมีอาคารร้านค้ารีสอร์ท บรรยากาศเดินเล่นเย็นสบาย เก็บภาพได้สวยงามมากค่ะ เดินมาถึงร้านอาหารแวะดื่มน้ำมะพร้าว แล้วก็ทานอาหารทะเล อาหารทะเลที่เวียดนามสดอร่อยมาก มีร้านไวน์ มีถ้ำหมักไวน์ มาช็อปไวน์กันนะคะ นี่กรรมวิธีการหมักไวน์ค่ะ สามารถมาเดินชมได้นะคะ นี่โซนต่างๆของที่นี่เรามากันตอนที่เป็นเทศกาลฮาโลวีนพอดีค่ะ โซนร้านค้าต่างๆของที่นี่นะคะ นี่ยามค่ำคืน ชมบรรยากาศยามค่ำคืน งดงามจริงๆค่ะ มีลานเบียร์ด้วยนะคะ อากาศเย็นสบาย เดินไปเรื่อยๆ อันนี้ร้านอาหาร โซนกลางคืน เก็บภาพตัดกับขอบขอบฟ้าสวยงามจัง ตื่นเช้ามาเราก็เข้าโบสถ์ค่ะ แล้วก็มาเก็บภาพโดยรอบอีกครั้ง หมอกยามเช้ามาสตาร์บัคสาขา Bana hills งดงามติดอันดับนะคะ นี่โซนภายใน ตุ๊กตาของร้านสตาร์บัคในธีมของเวียดนามค่ะ เก็บภาพโดยรวมอีกครั้งค่ะ ยามเช้าก็จะสัมผัสได้ถึงหมอกนะคะ อันนี้เราเดินมาที่โซน Bana hills แฟนตาซีพาร์คค่ะ เป็นโซนเครื่องเล่น สวนสนุกในร่มและกลางแจ้งขนาดใหญ่ สร้างให้เหมือนเมืองแห่งเทพนิยายที่สวยงามอยู่ท่ามกลางสายหมอกและยอดเขาค่ะ นี่ อันนี้โซนเครื่องเล่นต่างๆ ถึงเวลาลงแล้วเราก็นั่งกระเช้าลงกันนะคะ ผ่านบรรยากาศน้ำตกได้งดงามมาก ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ